เวลา สิบสองสามสิบ นาฬิกา ไปสิทำงาน เคยทำอะไร เข้าไปจัดการ สิบสองสามสิบ ครับพี่น้อง แม่บัวทอง ให้กำเนิดลูกชายลูกสาวดูดิ เปิดหาง ลูกสาวลูกชาย
ใช่
ฮะ
ใช่
ลูกชายอีกแล้ว เอาไปเอาขี้มา ทา สะดือลูกก่อนเลยลำดับแรก ปล่อยให้เขาเลีย ได้ลูกชายอีกแล้วครับลูกชายเผือกของพ่อขาว เอาละพี่น้อง ผมได้ลูกชายพ่อขาวเผือกสมใจนึกแล้วครับ เพราะว่า ตั้งโปรแกรมไว้ว่า เป็นหญิงก็ได้ชายก็ชอบเพราะว่าเป็นลูกพ่อขาว นะอยากจะได้ลูกพ่อขาวเผือกไว้ติดฟาร์มครับพี่น้อง เอาละทีนี้ วันนี้ วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวา เวลา เที่ยงสามสิบ บัวทองปวดท้องตั้งแต่เที่ยงครับพี่น้องปวดท้องมีอาการปวดท้อง ลุกนั่งลุกยืน ประมาณเที่ยง พอ ประมาณเที่ยงยี่สิบนะครับเที่ยงยี่สิบก็น้ำเดิน น้ำคร่ำ ออกนะครับ แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวใช้เวลาแค่ ไม่ถึงสิบนาที ลูกก็ออกมาเลยครับ นี่แหละครับลูกพ่อขาวของแท้ครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ภาพจะไหวนิดนึง ลูกพ่อขาวของแท้ครับ แข้งขานี่เอาไปไหน หาไม้ด้วยถือไม้ด้วย แข้งขานี่เอาไปไหน ยืดยาวครับขายาวแข้งยาว ไปหาขี้ตัวอื่นก็ได้ที่เละๆมากๆอ่ะไปดูคอกโน้นอันนี้ขี้ในห้องนี้มันไม่มีเละ ลำดับแรกที่เราจะต้องทำเลยพี่น้อง ป้องกันเขาเลียสะดือเขากัดสะดือลูก เราจะต้องเอาขี้ป้ายสะดือเอาขี้ใครก็ได้ครับขี้แม่หรือขี้ คนตัวอื่นก็ได้ขี้คนอื่นก็ได้ครับ ดูสิครับพลังน้ำนมของบัวทอง เต้านมใหญ่มากครับเต้านมใหญ่มาก แล้วนางก็ สุขภาพแข็งแรงนะ นางอ้วนท้วน ให้ลูกตัวใหญ่ครับลูกตัวใหญ่ แข้งขายาวบืดบาดเลยครับ อ่าแข้งขายาวเลย รีบๆทำ มันเยอะไปขี้เอาออกครึ่งนึง ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นเออ เอาละก็ยี่ก็ยี่ก็ยี่ให้เละๆแล้วป้ายเลย นี่แหละครับกลยุทธ์ของซันดาฟาร์ม ที่อื่นไม่รู้ใครจะทำยังไงนะครับแต่ซันดาฟาร์มต้องทำทุกครั้ง นะครับซันดาฟาร์มจะไม่ปล่อยนะครับจะไม่ปล่อยให้แม่เลีย แล้วก็จะไม่มาแก้ไข ปัญหาที่หลังไหนสะดืออยู่ตรงไหนสายสะดือ เอา ก็ทาเข้าไปติด ทาเยอะๆอ่า หาให้เจอสะดือหาให้เจอสะดือก่อนสายสะดืออยู่ไหน
นี่นี่ครับ
ไหนดึงสายสะดือให้อาจารย์ดูดิ เออนั่นแหละทาให้รอบ ทาให้รอบสายสะดือ ไหนตัวผู้ไม่เห็นมีไข่เลย
แน่ใคร
เออ <laughs> เอาทาทารีบๆทารีบๆทาอย่าไปเล่นไข่เด็กน้อยอยู่โอ้ เอาโอเคไปเอาฟางมาหนึ่งก้อน
ไม่ต้องใช้เลยครับอาจารย์
ไม่ต้องเช็ดหรอกเดี๋ยวให้แม่เลีย แม่เขามีประสบการณ์สูงให้เขาเลียไปเลย นะครับสิ่งที่ซันดาฟาร์มทำ ประจำเลยครับก็คือการ เช็ดสะดือด้วย เอาขี้แม่เนี่ยครับผสมน้ำให้ให้เปียกๆเละๆ แล้วก็ทาสะดือ ครับลำดับต่อไปก็ปล่อยครับ เอา เอาฟางปูครับเอาฟางปู ปูพื้นคอกก่อนครับปูพื้นคอกก่อน เพื่อ ไม่ได้ว่าจะ save ลูกควายจะ save อะไรนะครับไม่ใช่ครับ กลัว น้องเขา เปื้อนดินเปื้อนขี้ครับ <laughs> กลัวน้องเปื้อนดินเปื้อนขี้ครับพี่น้องครับ โอ้ยได้ลูกชายตัวนี้สุดยอดพี่น้อง สุดยอดครับกว่าลูกควายลูกชายคาพี่ขาวเผือกตัวนี้ ไม่ธรรมดาเลยนะครับลูกชายพี่ขาวตัวนี้ โอ้ ได้ดังใจเลยพี่น้อง เอ้า มีปวดอีกอะ มีตัวเหรอ <laughs> จะเอาอีกตัวไม่ต้องเอาอีกตัวมาให้หรอกนะ ตัวเดียวก็พอแล้วไม่อยากเลี้ยงเยอะ นั่น ดูดิ ออกมาได้หกนาที เป็นไง ชูหัวชูคอจะเดินแล้วพี่น้อง ชูหัวชูคอจะเดินแล้ว ดูเลยลูกชายผม สุดยอดเลย ดูแข้งขาพี่น้องครับ ไม่ได้เชียร์นะ ไม่ได้อวยนะครับ พี่น้องดูเอาเองเลย แข้งขามาเยอะมาก เนี่ยสไตล์ลูกพี่ขาวจะมาจะได้ความสูง ได้ความสูงได้กล้ามเนื้อ นะครับได้กล้ามเนื้อได้ตัวเหลี่ยม นะลูกพี่ขาวถ้าถ้าผสมกับแม่หลักๆนี่จะสุดยอดเลยครับ ที่ผมไม่ค่อยได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าผมอยากจะได้เผือกนะครับเป็นลูกพี่ขาวถ้าเป็นเผือกนี่ จบเลยทีนี้ผมไม่เอาตัวไหนเก็บได้เลยไม่ต้องเก็บเลยครับ ที่ร้านไม่มีความหมายสำหรับผมเลย <laughs> ลูกพี่ขาวนี่สุดยอดที่สุดแล้วครับ เออไม่เป็นไรแล้วมันไม่ได้นั่นนะเข้าไปเลย ระวังตัวหน่อยแล้วกัน อย่าไปพลาดควายออกลูกใหม่พี่น้องครับวัวควายออกลูกใหม่ถ้าเราจะลงไปปฏิบัติการในคอกนี้ระแวดระวังนะครับระแวดระวังอย่าอย่าเผลออย่าพลาดพลั้ง นะครับมีไม้จะต้องถือติดมือตลอดไม่ใช่ว่าใจดีซะจน ใจดีซะจนไม่กล้าตี ควายเลยก็ไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับ อย่าอย่าทำอย่างนั้นนะครับเพราะว่าควายเป็นสัตว์เดรัจฉานเนาะ ถึงเขาจะรู้ภาษารู้อะไรขนาดไหนเขาก็ยังมีความซื่อบริสุทธิ์ของเขาคือความหวงลูกนะครับหวงลูกเกลี่ยบางๆ กระจายบาง กระจายกว้างๆไปเขาก็ยังจะหวงลูกหวงอะไร เรา ก็อย่าไปไว้ใจซะทีเดียวนะครับ ผมเองนี่เน้นมากนะครับเรื่องการไว้เนื้อเชื่อใจสัตว์นี้ จะไม่ไม่ปล่อยให้ ไว้ใจนะฮะ นี่พี่น้องเห็นสังเกตเห็นไหมครับข้อคลอดของผมจะมีพื้นจะมีฟางอยู่ตลอดแล้วก็ซองปฏิบัติการก็จะมีรองรับอยู่ตลอดนะครับไม่ใช่ว่าจะใช้จริงไปวิ่งหาจริงไม่มีนะครับของผมซองปฏิบัติการนี่ผมจะเตรียมไว้ในห้องคลอดตลอดตลอดเวลานะครับ เพราะอะไรครับ เดี๋ยวเราจะต้องได้ใช้นะครับจะต้องได้ได้เอาแม่เขาล้างมดลูก จะต้องได้ดูแลสุขภาพแม่ จะต้องรีดเต้านมนะครับอาจะลุกได้ไหมครับไม่ถึงสิบนาทีเองแปดนาที นี่นี่คือการคลอดตามกำหนดนะครับเอาหัวทิ่มหัวทิ่มหัวทิ่ม คลอดตามกำหนดพี่น้องครับ ถ้าคลอดตามกำหนดจะเป็นอย่างนี้นะ จะเป็นอย่างนี้จะแข็งแรงแบบนี้ครับ อ่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือขี้แม่ทาตะดือโอ้โอ้ อ่าตัวนี้เป็นถุงที่สองนะครับถุงเลือดนะครับถุงน้ำเลือดน้ำคร่ำกำลังจะออกตามมา แต่เดี๋ยวก็จะมีรกนะครับรกออกมา นี่อย่างนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะ เออเนี่ยถุงเลือดนะครับถุงน้ำคร่ำเห็นไหมครับถุงน้ำคร่ำ ถุงน้ำคร่ำออกทีหลังครับ ตอนแรกมีถุงน้อยหนึ่งออกมาก่อนนะครับ ยังยังถุงน้ำคร่ำเฉยๆ ความเตรียมการเตรียมพร้อมนะครับการจัดการที่ที่พร้อมจะได้เปรียบพี่น้อง การที่เราทำอะไรเราเตรียมพร้อมไว้มันจะทำให้ไม่ขลุกขลัก เนี่ยเห็นไหมครับพอลูกควายหล่นมาปุ๊บ เจ้าชาญก็พร้อมที่จะปฏิบัติการ รู้หน้าที่การก็รู้หน้าที่ว่าจะต้องเอาขี้แม่ทาตะดื้ออะไรเงี้ยเขาก็จะตื่นเต้นแรกๆหลังพอเขาเขา ตั้งสติได้แล้วก็ก็ทำได้นะครับเนี่ยใส่ฟางแต่อะไร ลำดับต่อไปก็รออีกสี่ชั่วโมงครับพี่น้อง สามถึงสี่ชั่วโมงบางตัวก็หกชั่วโมงแต่เราจะไม่เฝ้านะครับเราจะไม่เฝ้าเอาจริงเอาจัง เราจะดูอยู่ห่างๆ เหลือเวลาลกหลุดนะครับลกหลุดเราก็ มาดูกันอีกทีว่าผมจะทำอะไรต่อนะครับ ทีนี้ ก็ พักเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาตั้งชื่อกันเนาะ
ไอ้